จัดอันดับกับ พี เอ็น ภูมิใจเสนอ อันดับที่ แปด อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา เป็นแหล่งมรดกโลกที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากองค์การยูเนสโก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญที่รวบรวมร่องรอยความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรอยุธยาในอดีต ตั้งอยู่ในอำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ภายในอุทยานประกอบไปด้วย โบราณสถาน วัด และพระราชวัง ที่เคยเป็นศูนย์กลางของอาณาจักร ซึ่งส่วนใหญ่เหลือเพียงซากปรักหักพัง ที่แสดงถึงความยิ่งใหญ่และงดงาม ของศิลปะและสถาปัตยกรรมในยุคนั้น อุทยานตั้งอยู่ใกล้ตัวเมืองพระนครศรีอยุธยา สามารถเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว รถไฟ หรือรถประจำทางจากกรุงเทพมหานครได้สะดวก วิธีที่นิยมที่สุดในการเที่ยวชมอุทยาน คือ การเช่าจักรยานปั่นรอบๆ หรือใช้บริการรถตุ๊กๆ และเรือนำเที่ยว ซึ่งจะช่วยให้คุณสามารถเดินทางไปตามโบราณสถานสำคัญต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย การเข้าชมอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา จะทำให้คุณได้สัมผัสกับความยิ่งใหญ่ของอดีต และเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของชาติไทย ผ่านโบราณสถานอันเก่าแก่เหล่านี้ครับ